กราบสวัสดีผู้มีใจใฝ่ธรรมทุกท่านค่ะ วันนี้ทางช่องนำเรื่องของ 49 วันหลังความตาย ตายแล้วไปไหนมาฝากกันนะคะ มนุษย์และสัตว์มิได้สิ้นสุดที่ความตาย เพราะการตายหมายถึงสภาพร่างกายที่ไม่สามารถให้บริการแก่จิตวิญญาณ ใช้งานต่อไปได้อีก วิญญาณยังคงอยู่ ดวงวิญญาณที่ออกจากร่างในตอนแรกจะวนเวียน อยู่บริเวณนั้นพอได้สติ ก็จะมีท่านมัจจุราชทำหน้าที่มานำเอาวิญญาณของมนุษย์ หรือสัตว์ที่ชะตาถึงฆาตพาไปยังยมโลก เพื่อตรวจสอบบัญชี บาป บุญ ความดี ความชั่ว ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ วิญญาณบาปจะถูกนำตัวไปส่งนรก8ขุมใหญ่ ไตรภูมิพระร่วงนรก8ขุม ทางช่องได้ทำไว้ให้แล้วนะคะ ค่ะ แต่ละขุม ขุมแบ่งย่อยขุมละ 36 แห่ง แต่ละแห่งมีการลงทัณฑ์และทรมานอีก 800 ด่าน แต่ละด่านมีเครื่องทรมานนับไม่ถ้วน ส่วนคนที่ทำกรรมชั่วมหันต์หรือเรียกว่าอนันตริยกรรม มีอยู่ 5 อย่างคือ 1. ฆ่าพ่อ 2. ฆ่าแม่ 3. ฆ่าพระอรหันต์ 4. ยุยงสงฆ์ให้แตกแยก 5. ทำร้ายพระพุทธเจ้าห่อเลือด หลังจากที่คนเราตายประมาณ 1-2 วัน ปกติแล้วเขาจะไม่รู้ว่าตัวเองตาย 7 วันให้หลัง เขาจึงจะรู้ว่าตัวเองตาย วิญญาณจะถูกกักบริเวณไว้ 49 วัน เพื่อรอพิจารณาคดี ขณะที่วิญญาณของผู้ตายออกจากร่าง ชีวิตหลังความตายก็เริ่มต้น เปิดฉากขึ้นในโลกที่ผู้ตายต้องเข้าไปเพียงลำพังเท่านั้น ไม่มีสิ่งใดเลยที่สามารถเอาติดตัวจากโลกมนุษย์ได้ เว้นเสียแต่บาปกับบุญเท่านั้น ระยะเวลา 49 วันของชีวิตหลังความตาย แบ่งออกทีละ 7 วัน จึงจะหมด 7 รอบดังนี้นะคะ 7 วันรอบแรก วิญญาณผู้ตายต้องเดินผ่านดงหมาป่า ซึ่งมีฝูงหมาป่าที่ดุร้าย เหมือนเสือคอยขวางทางอยู่ เมื่อวิญญาณที่มีบาปไปถึงก็จะเกิดความหวาดกลัวไม่กล้าเดินต่อไป ฝูงหมาป่าเห็นดังนั้น ก็กระโจนเข้าขย้ำขบกัดจนเลือดท่วมตัวและกรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ส่วนวิญญาณที่ประกอบกรรมดี เมื่อมาถึงดงหมาป่าก็จะมีหมู่เทวทูตคอยพิทักษ์คุ้มครอง พวกหมาป่าได้แต่นิ่งเฉยไม่กล้าทำอันตราย วิญญาณนั้นจึงผ่านไปได้อย่างปลอดภัย 7 วันรอบที่2 เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงด่านประตูผี ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ผู้รักษาด่านดูแลอยู่ หากเห็นเป็นวิญญาณบาปก็จะทุบตีอย่างไม่ปราณี และยังมีพวกเจ้ากรรมนายเวรพากันมาทวงหนี้ ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดีเมื่อมาถึง จะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี และสามารถผ่านด่านนั้นไปได้โดยปลอดภัย 7 วันรอบที่ 3 เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงยมโลก ถ้าเป็นวิญญาณบาปก็จะถูกโซ่ตรวนไว้และถูกบังคับ นำไปอยู่ตรงหน้าหอกระจกส่องกรรม ยามที่มีชีวิตอยู่ ได้ทำกรรมชั่วอะไรไว้ ภาพเหล่านั้นก็จะปรากฏขึ้นเองโดยอัตโนมัติ จากนั้นก็จะถูกคุมตัวไปรับการพิจารณาโทษ แม้วิญญาณบาปจะเริ่มสำนึกผิดจากการได้ดูภาพในกระจก แต่ก็สายเกินไป และไม่สามารถลบล้างความชั่วที่เคยทำไว้ได้ ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดี เมื่อมาถึงก็จะได้รับการต้อนรับโดยมีเจ้าหน้าที่พาไปท่องเที่ยวดูนรกขุมต่างๆ และพาไปดูสภาพของบรรดาญาติพี่น้องผู้ที่ทำบาป ซึ่ง กำลังรอคอยการพิจารณาตัดสินความผิด 7 วันรอบที่ 4 เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงด่านภูเขากระดาษเงินกระดาษทอง การจะขึ้นไปบนภูเขาลูกนี้ยากลำบากมาก กระดาษเหล่านี้ได้มาจากลูกหลานญาติพี่น้องในเมืองมนุษย์ หลงงมงายเผาส่งไปให้ ทับถมกันจนเป็นภูเขาเลากา ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วแม้ผู้ตายจะได้รับ ก็ไร้ประโยชน์ 7 วันรอบที่ 5 วิญญาณผู้ตายจะเดินมาถึง หอดูบ้านเดิม ได้เห็นลูกหลานคนในครอบครัวต่างไว้ทุกข์ด้วยความโศกเศร้าเสียใจ กับการตายของตน ถึงตอนนี้จึงได้รู้แน่ชัดว่าตนเองได้ตายแล้ว ไม่อาจกลับบ้านได้อีก จึงได้แต่เสียใจอาลัยอาวรณ์ 7 วันรอบที่ 6 วิญญาณผู้ตายจะมาถึงด่านคุมบัญชี ยมบาลจะสั่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจดูบาปบุญที่ผู้ตายได้สร้างสมไว้ตอนมีชีวิต หลังจากหักลบกันแล้ว ถ้าบุญมีมากกว่าบาปก็จะให้ไปเกิดยังสุคติภูมิ ถ้าบาปมีมากกว่าบุญ ก็จะส่งไปยังนรกภูมิ เพื่อรับความทุกข์อย่างเวทนา 7 วันรอบสุดท้าย วิญญาณผู้ตายจะมาถึงด่านตรวจสอบ ซึ่งอยู่ถัดต่อเนื่องจากด่านคุมบัญชี ยมบาลก็จะสั่งเลขาให้ตรวจสอบดูว่า ผู้ตายตอนมีชีวิตอยู่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือไม่ ถ้าได้ถือศีลกินเจ ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ก็ละหุโทษ ลดโทษให้เบาลง ถ้ามัวหลงผิดฆ่าสัตว์เพื่อความสุขของปากท้อง ก็จะเพิ่มโทษให้เป็นเท่าตัว ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทราบกันแล้วเนาะว่า 49 วันหลังความตายเนี่ย ตายแล้วไปไหน ทำอะไรไว้ ก็จะเจอด่านไหนบ้าง ก็ให้ทุกท่านพิจารณาดูนะคะ ว่าเลือกที่จะทำดีหรือทำชั่ว และก็คนเราเมื่อตายแล้ว สิ่งที่นำติดตัวไปก็จะมีแค่บุญกับบาปนะคะ ข้อมูลเหล่านี้นะคะก็มาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ สาธุกับทุกท่านที่มารับฟังเสียงธรรมนี้ค่ะ สาธุ สาธุ